เกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแดงมันเต้นระบำลอยหัวขมำตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมา
โอ้เอาแค่เลาะมาฝาก อยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง
1 더하기 2는 귀요미, 2 더하기 2는 귀요미, 3 더하기 3은 귀요미, 끼끼 귀요미, 끼끼 귀요미, 4 더하기 4도 귀요미, 5 더하기 5도 귀요미, 6 더하기 6은 귀요미, 난 귀요미.
โอ้ และนี่แหละครับขอต้อนรับคุณครูจากโรงเรียนบางมดตันเป่าวิทยาคารครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ
ครับผม
มาท่าเต้น
จังเลยอ่ะ
น่ารักจริงๆเลย
ไม่มีบรรยากาศอย่างนี้ครูนักเรียนมานานแล้วๆนี่อันนี้ถือว่า
จริง
มาจากโรงเรียนอะไรกันครับต้องถามก่อนเมื่อกี้ที่แจ็คบอกแล้วนี่นะ
โรงเรียนตันเป่าบางมดตันเป่าวิทยาคารครับ
ให้ครูแนะนำหน่อยดีกว่าเป็นครูชั้นอะไรสอนอะไรครับ
สอนวิชาอะไรกันบ้างคะ
ค่ะก็สอนวิชาดนตรีค่ะ
ทุกท่านดนตรีหมดเลยใช่ไหม
ป.1 ถึงป.6 ค่ะไม่ใช่ค่ะก็มีหลายๆวิชา
อัน
นี้ก็จะเป็นครู
แล้วมาเต้นอย่างงี้
อนุบาลค่ะสอนอนุบาลค่ะ
อนุบาล
สอนชั้นป.1 ค่ะวิชาคณิตศาสตร์
อ๋อวิชาเลขเนี่ยเลข
สังคมศึกษาประวัติศาสตร์และ
โอ้
โอ้กวาดเยอะเหมือนกันนะ ครับครูครับ
ครับสอนวิชาทัศนศิลป์นะครับศิลปะตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 ครับ
เป็นครูประจำชั้นป.3 ค่ะ สอน คณิตไทยสังคมประวัติแนะแนว
โอ้ ใช่
ยุวกาชา
คุณครู
ค่ะก็เป็นครูประจำชั้นป.1 นะคะก็สอนที่พี่ๆพูดมาเมื่อกี้เหมือนกัน
สอนเหมือนกันหลายวิชาเหมือนกันนะฮะอีกท่านหนึ่งฮะ
ค่ะครูป.1 เหมือนกันค่ะก็สอนเหมือนเพื่อนครูคนอื่นนะคะ
ครับผม
ต้องคลิปต้องบอกว่าชื่อว่าคลิปเพลงเด็กในตำนานใช่ไหมครับใครเป็นคนที่เริ่มไอเดียมันมาจากไหน
อยู่ที่เริ่มกัน
ใช่
ค่ะก็คือคุณครูเป็นคน ไอเดียเนี่ยมาจากคุณครูเอง
ครูสอนดนตรี
ใช่ค่ะสอนดนตรีแล้วก็คนที่ ถ่ายแล้วก็ตัดต่อด้วยคุณวัชรชัยมกราพันธ์ ค่ะ ก็เดิมทีก็เราปล่อยคลิปออกมาหลายตัวแล้วเหมือนกันค่ะของโรงเรียน เดิมทีก็ผลิตเป็นสื่อการเรียนการสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะก็เลยมาถ่าย แล้วก็มีคลิปที่ได้การตอบรับอย่างดีก็คลิป โฆษณาขายสารส้มของโรงเรียนบางมด
อ๋อเหรอคือโรงเรียนทำสารคือตอนนี้ยอดวิวใน YouTube เนี่ยพุ่งเป็นหลักหมื่นแล้วเป็นหลักหมื่นถือว่าโอเคได้ feedback กลับมาดีเนี่ยรู้สึกไงกันบ้าง
ก็ดีใจนะคะที่ทุกคนให้การตอบรับดี
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเด็กนักเรียนได้เห็นกันหรือยัง
นักเรียนล่ะนักเรียน
นักเรียนว่ายังไงบ้างคะ
ก็
มีคอมเมนต์
เห็นแล้วค่ะ เพราะว่ามีนักเรียนก็ ผู้ปกครองก็ถ่ายนักเรียนนักเรียนก็มาเต้นตามแล้วก็ถ่ายมาแชร์
นักเรียนเขาก็มาเต้นตามคุณครูของเขา
ใช่ค่ะ
เขาเห็นคุณครูเขาไปเต้นกันใหญ่นี่เขาว่ายังไงกันบ้างฮะ
เขาก็ชอบนะคะ ก็น่ารักดี
จริงๆแล้วเนี่ยสมมติครูก็จะสอนหนังสือกันไม่ได้มีความคิดว่าเอ๊ะจะทำคลิปอย่างนี้ ครูหวังตั้งใจอะไรคะเพื่อที่จะคลิปออกมาเป็นอย่างนี้
ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสื่ออย่างดีให้กับคุณครู ว่าสร้างภาพพจน์เดี๋ยวนี้ เราเป็นครูยุคใหม่แล้ว เราก็ใช้โซเชียลพวกนี้
เหมือนกับทุกโรงเรียนควรจะเอาไป ใช้อย่างนี้หรือเปล่าคะ
แล้วก็มาประยุกต์ใช้
ไม่แต่บางคนเขาจะมองว่ายังไงนะพี่ตั๊กว่า
คืออย่างนี้ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเต้นน่ารักแบบนี้อนาคตเด็กจะกลัวไหม
ใช่
เด็กจะฟังไหมหรือว่าจะกลายเป็นเพื่อนเล่นนี่แย่เอาแหวเอาแหว
ครูเต้นดีอ่ะ
ครูเต้นดีอ่ะคอว่าไงคออะไรเงี้ย
มัน ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งในห้องเรียนนะคะแล้วก็จะมีอีกบทบาทหนึ่งแต่อันนี้ก็คือเป็นการ entertain ซึ่งปกติเราก็จะมีการ entertain ในโรงเรียนกันอยู่แล้วอะค่ะก็จะมีกิจกรรมมีเข้าค่ายลูกเสือ มีหน้าเวทีอะไรอย่างนี้
ก็คือมีกิจกรรมที่ระหว่างคุณครูกับนักเรียนอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นกิจกรรมร่วมระหว่างคุณครูกับนักเรียนอีกหนึ่งกิจกรรม
ใช่
ผมขออนุญาตให้ทีมงาน play คลิปเต็มๆสักนิดหนึ่งคนดูทางบ้านจะเข้าใจว่าอ๋อที่ผ่านมานี่ทำไมคนถึงอินมากอ่ะไปดูกันครับไปดูกันไปดูกัน
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง
ตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคาก ากา เป็ดอาบน้ำในคลอง นั่นทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส รำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจเสียงน้ำหลั่งไหลเสียงน้ำหลั่งไหลกระทบ
ยังเรียนเพลงนี้เหล่านี้อยู่หรือเปล่า ที่โรงเรียนยังสอนอยู่
ยังมีใช่ไหม
ยังมีสอนอยู่
บางโรงเรียนหรือเปล่า
ทุกค่ะเพราะเป็นอนุบาลต้องเริ่ม
ยังไงต้องเริ่มจากตรงนี้
งั้นแปลว่าน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยก็จะรู้จักกับเพลงนี้เป็นอย่างดี
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแต่บางตัวละครในเรื่องที่เราเรียนเนี่ยจะหายไปแล้วเช่นปิติมานะมานีไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้ว
ก็จะเปลี่ยนหลักสูตรไปแล้ว
ไม่มีแล้ว
กลายเป็นอะไรล่ะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรอู้ดิฉันเรียนนานแล้วจำไม่ได้
มานะมานีพี่ตั๊กเรียนหรือเปล่า
ไม่เรียน
วู้ดดี้แกเคยเรียนโรงเรียนไทยเหรอ
เรียน
แกโรงเรียนเด็กๆตั้งแต่อินเตอร์ตั้งแต่เด็กๆไม่ใช่เหรอ
เคยเรียนโรงเรียนวัด
มีก็จะ
พ่อแม่ส่งไปเรียนโรงเรียนวัดอยู่ตรงแถวประตูน้ำปิติมานะมานี
แล้วหายไปไหนแล้วอะคะกลายเป็นอะไรแทน
เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นใบบกใบบัวค่ะ
อ๋อใบบกใบบัว
ค่ะ
เป็นอีก generation หนึ่งแล้วไงฮะ
ไม่เคยเรียนเลย
ไม่ทัน
คุณไม่เคยเรียนเลย
รุ่นนี้คงไม่ได้มานะมานีแล้วหรอมั้ง
รุ่นนี้ไม่มานะมานี
เพลงเราเมื่อกี้ที่คุณครูเอามา cover กัน cover แล้วกันเรียกว่า cover มันก็เหมือนกับเป็นเพลงตั้งแต่เราสมัยเด็กๆจนถึงทุกวันนี้ยังใช้กันอยู่
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็ทำให้คนที่ดูเนี่ยที่เข้ามาคอมเมนต์ก็รู้สึกว่าเอ้ยชอบเหมือนย้อนกลับไปในวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเหมือนเรามาเป็นอนุบาลอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าสับสนว่าจะหาคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวเราจะนำคลิปที่ว่าเนี่ยนะครับคลิปการสอนการเต้นเพลง รำลึกสมัยเด็กๆเนี่ยนะฮะไปโพสต์ไว้ที่หน้า Facebook ของทางรายการตื่นมาคุยเข้าไปกดไลค์และคุณสามารถดูได้เลยนะครับนั่นก็คือ facebook.com/tmklive ใช่ไหมครับทีมงาน
ใช่ถูกต้อง
TMK Live
หลังจากที่คุณครูจะทำคลิปอะไรกันอีกไหมคะ
ก็อาจจะมีปล่อยมาอีกอะค่ะ
มีเรื่อยๆ
ค่ะ
จะต้อง
น่ารักดี
ถามครูผู้ชายนิดหนึ่งเป็นผู้ชายอยู่คนเดียวครูเต้นโอ้โหสุดฤทธิ์เลย
ใช่ผู้ชาย
ครูเขินไหม
ครูผู้ชาย
ไม่ค่ะไม่
ครูสอนศิลปะด้วย
ใช่
สอนศิลปะ
ก็เขินนะครับ
เอาเขินด้วย
แต่ว่า
ลีลา
เขาให้ทำอะไรเราก็ต้องทำตาม
เมียที่บ้านว่ายังไงบ้างฮะเมียที่บ้าน
แฟนเพิ่งทราบเมื่อเช้านี่
ทราบวันนี้แหละ
สามีที่บ้านว่าไงบ้างครับ
ว่าไงครับครูครับ
ว่าไงบ้างฮะ
ยังไม่มี
เป็นสาวโสด
อ๋อเป็นโสดนะ
สาวโส
ดดีแล้วล่ะค่ะ
ครูไม่มีแฟนเหรอครับผม
มีเยอะค่ะ ลูกศิษย์ทั้งนั้นเลยค่ะ
นั่นไงแล้วแต่ละคนกลับไปครอบครัวว่ายังไงกันบ้างคุณครูแต่ละท่านครอบครัวมาเปิดดูคลิปทำไปได้เนาะหรืออะไรยังไงเขาว่ายังไงกันบ้าง คนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย
ก็คือว่า เมื่อวานนี้เห็นนะฮะผลปรากฏว่า แม่ทำได้ยังไงอ่ะ
แม่ทำได้ยังไง
ส่วนสามีก็บอกว่า เอ๊ะ ไม่เคยทำนะไม่เคยเห็น เพิ่งมาเห็นวันนี้ล่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มันเป็น
น่ารักดีน่ารักดีนะมันเป็นการเรียนการสอนอันหนึ่ง
วันนี้เราต้องขอขอบคุณนะฮะคุณครูจากโรงเรียนบางมดนะฮะตันเปาใช่ไหม
วิทยาคารใช่
นะคะที่ตื่นมาคุยกับเราในเช้าวันนี้ขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณครับ